สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลย ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ ความรักแบบไหนที่ตัวคุณหรือพลังงานของคุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันค่ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ The Sun ค่ะ Nine of Cups นะคะ Temperance นะคะ Six of Pentacles นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ มีคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารักสดใสนะคะ เป็นคนที่ร่าเริงมีออร่าของความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มีความจริงใจนะคะ ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแต่ว่าตัวคุณก็มีความแบบใจดีความสดใสอยู่ในตัวเองนะคะ ใครพบเห็นก็รับรู้ได้ว่าตัวคุณมี energy ของความ ความสบายใจนะคะ ทุกครั้งที่คนอื่นมองเขาจะมีความคิดแบบว่า คุณดูสบายใจจังเลย ดูชิลจังเลยนะคะ ในความรู้สึกของคนที่พบเห็นนะคะ ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความคิดมากนะคะ เป็นคนที่คิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเริ่มกลับมาชัดเจนกับตัวเองที่มากขึ้นนะคะ มองเห็นความจริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้ว่าควรปล่อยอะไรไป ควรเก็บอะไรไว้ในชีวิตนะคะ อืม ตามหน้าไพ่คุณเริ่มปล่อยวางได้เยอะแล้วนะคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่มีอยู่หรือว่าแค่นี้เนี่ยมันก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณจะไม่ขอไม่ไม่วิ่งตามใคร แล้วก็จะไม่อ้อนใครอีกแล้วนะคะ คือตัวคุณเริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ โฟกัสที่ความสบายใจของตัวเอง โฟกัสสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในชีวิตนะคะ ตัวคุณกำลังปรับ balance ให้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะคะ มันนิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ ตัวคุณนะคะเริ่มตั้งขอบเขตให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ได้รับแบบที่เท่าเทียมกันนะคะ คุณจะให้ความรู้สึกหรือว่าให้การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ แต่ก็มีความคิดมากแอบคิดวนเวียนอยู่ หรือว่าแอบกังวลอยู่ในบางคืนนะคะ หรือว่าเวลาคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความรู้สึกที่ คิดมากนอนไม่หลับในบางวันนั่นเองนะคะ ก็เป็น energy แล้วก็พลังงานของคุณก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ความรักแบบไหนที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้นะคะ Hanged Man ใบแรกเลยนะคะ คนที่นิ่งๆเงียบๆไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอครบสิบใบ Six of Cups น่ะ คนเก่าหรือเปล่า The Magician นะคะ Queen of Wands นะคะ Ten of Cups Seven of Swords นะคะ อ่า ไม่ใช่สิ Five of Swords Seven of Swords The Death นะคะ The Devil นะคะ แล้วก็ Two of Swords สำหรับธาตุราศีของความรักของคนที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะ ตัวเขามีธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ มีมังกรแล้วก็ มีคนเกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็มีคนเกิดวันพุธนะคะ ตามหน้าไพ่อืม แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความรักแบบไหนที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาไพ่สื่อชัดมากๆเลยนะคะว่า ว่าเป็นคนในอดีตนะคะ เป็นคนเก่าหรือเป็นความรู้สึกเก่าๆหรือแพทเทิร์นเก่าๆ ความรักแบบเก่าๆ ชอบคนเดิมๆเสมอทั้งๆที่รู้ว่า อาจจะไปไม่รอดแต่ก็ยังยังมีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกอยากลองนะคะ มันมันไพ่สื่อถึงเป็นความรู้สึกแบบความรักแบบเดิมๆ ความรู้สึกแบบเดิมนะคะ จะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างมีความผูกพันกันนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ แต่ก็อยู่ในโหมดนิ่งรอดูใจนะคะ มีใครบางคนที่ยังไม่กล้าขยับอยู่นะคะ เพราะว่ากลัวเจ็บปวดเสียใจนั่นเองนะคะ ถึงถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย ถึงถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาก็จะมี ก็จะมีเข้ามาแต่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่มีพลังงานหรือนิสัยคล้ายคนเก่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยแบบแปลกๆด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ เคยผ่านตาคุณมาหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยพัฒนาไปถึงขั้นที่คบกันนะคะ Magician กับราชินีไม้เนี่ย คนที่เข้ามานะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์เซ็กซ์แอพพีลสูงนะคะ มีความมั่นใจนะคะ พูดเก่งคารมดีนะคะ มีไฟมีแรงดึงดูดทางเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ แล้วก็มีพลังใจที่สูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ พอเจอกันแล้วเนี่ย คุณจะ รู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูด หรือว่าตัวเขาก็รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ มันเป็นการเจอกันแล้วนะ รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าอยากคุย อยากจะตื้อนะคะ รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยต้องคุยให้ได้ ต้องขอเบอร์ให้ได้ ต้องติดต่อให้ได้ คือเขาจะมีความรู้สึกว่าต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้ อ่า มันเกิดขึ้นให้ได้จริงๆนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ต่อด้วยสิบถ้วยนะคะ ลึกๆความรักนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปจริงจังถึงขั้นเป็นครอบครัวหรือมีความสุขได้นะคะ คือคุณทั้งสองฝ่ายนะอยากให้ความรัก อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่จะกลับมาเนี่ย ที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณสองคนจะมีความรู้สึกอยากให้เป็นรักที่อบอุ่นเหมือนบ้านนะคะ อยากให้มีความเข้าใจกันนะคะ เป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่าง มีความหวังที่จะให้ลงเอยเป็นสิบถ้วยหรือว่าเป็นครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่คือหน้าไพ่ด้านบนนะก็ดีอยู่นะ แต่แต่พอมันมี Five of Swords Seven of Swords The Death The Devil Two of Swords นะคะ มันจะเปลี่ยนไปสิ้นสิ้นเชิงเลย ซึ่งหมายความว่า ซึ่งหมายความว่าความรักครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ง่ายเลย อุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะมีความที่อยากจะเอาชนะกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ปิดบังไม่พูดความจริงทั้งหมดนะคะ บางคนคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ กลัวเสียเปรียบหรือเลือกที่จะเงียบมากกว่าที่จะพูดตรงๆนะคะ เลือกที่จะมามาหายหายเวลารู้สึกน้อยใจหรือเวลารู้สึกเครียด แทนที่จะพูดกันตรงๆ แต่ไม่ค่ะ เลือกที่จะนิ่งไปนั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของความไม่ชัดเจนนะคะ ความรักที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามานะคะ หรือว่ามือที่สามหรือการกระทำหรือความรู้สึกที่ไม่ซื่อสัตย์ตามหน้าไพ่จะสื่อไปถึงความรู้สึกในใจที่ไม่ซื่อสัตย์มากกว่าการกระทำนะคะ คือเดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Seven of Swords หน่อยเขามีเรื่องอะไรที่ปิดบัง ที่พูดไม่หมดนะคะ พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะคะอืม Eight of Pentacles แปดเหรียญขยาย Seven of Swords ซึ่งหมายถึงว่า การปิดบังหรือความลับของเขาในครั้งนี้นะคะ เกิดจากตัวเขาน่ะโฟกัสผิดที่ความสัมพันธ์นี้เกิดจากการไปไปโฟกัสผิดที่ คือแทนที่จะโฟกัสคนในความสัมพันธ์หรือแทนที่จะโฟกัสความรู้สึกของกันและกันแต่ไม่ค่ะ คนคนนี้เขาปิดบังเรื่อง ตัวเขาน่ะมัวแต่ไปจดจ่อกับบางอย่างในชีวิตที่มากเกินไปในชีวิตของเขานะคะ เช่น เรื่องงาน เรื่องการพัฒนาตัวเองนะคะ ภาระความรับผิดชอบในชีวิตนะคะ เลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็คิดว่าถ้าพูดไปในตอนนี้มันจะมีแต่ความวุ่นวายนะคะ ตัวเขาก็เลยเลือกที่จะซ่อนแล้วก็ปิดบังคุณนะคะ เพื่อที่จะไปโฟกัสงานของเขานะคะ ไม่ใช่ไม่มีใจนะคะ แต่ตามหน้าไพ่น่ะสื่อถึงคุณว่าถ้าตัวเขาเลือกงานทุกครั้งมากกว่าที่จะเลือกคุณน่ะ ทั้งหมดก็คือคำตอบแล้วนะคะ อืม ทั้งหมดก็คือคำตอบแล้วอะคำตอบก็คือชัดเจนแล้วนะคะ เจ็ดดาบ แปดเหรียญ อีกในความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือความไม่ซื่อสัตย์ที่ไม่ได้มาในรูปแบบของการนัดเดทหลายคน หรือการนัดเจอหลายคนนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ในในที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ แต่มาในรูปแบบของการแบ่งใจ แบ่งความรู้สึกไปนะคะ คือนั่นหมายถึงว่า คือในใจของเขาหรือฝ่ายคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีอีกคนหนึ่งอยู่ในใจยังอยู่นะคะ ไพ่สื่อมาแบบนี้เลย ยังมีมือที่สามในรูปแบบที่เป็นอดีตคนรักที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิต คนที่ยังคุย หรือว่าคนที่ยังผูกพันแม้จะบอกว่าจบแล้วก็ตามนะคะ อืม ก็เลยเลือกงานมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะหลบคุย แต่แต่ตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้สื่อว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปคบมือที่สามแบบชัดเจนนะคะ ไม่ได้สื่อออกมาแบบนั้น แต่สื่อชัดเจนว่ายังอยู่ในใจเขา ก็คือยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืมยังยังมีอีกคนหนึ่งอยู่ในใจอยู่อะ ฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะคะ แม่หมอต้องย้ำนิดนึงพลังงานอาจสลับกันได้นะคะ คือ และไพ่ยังสื่ออีกนะคะว่าให้คุณตั้งขอบเขตให้ตัวเองนะคะ คือไพ่สื่อชัดว่าไม่ได้เป็นการคบแบบออกหน้าออกตา หรือเป็นการคบแบบชัดเจน หรือการแบบไปคบกันทางกายไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกในใจของเขาที่ยังมีอีกคนอยู่ นะคะ แล้วต่อด้วย The Death แล้วก็ The Devil นะคะ ซึ่งไพ่สื่อว่าความรักของคุณและเขา หรือว่าพลังงานที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาเนี่ย เป็นรักที่ตัดกันไม่ขาด แบบทรมานเหมือนเป็นคู่กรรมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแบบที่สูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปลี่ยนกันทั้งคู่นะคะ ไม่งั้นถ้าถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะวนลูป มันก็จะมีแต่ความเจ็บปวดทรมานใจอยู่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเหมือนคุณสองคนอะมันตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดค่ะ เหมือนรู้ว่าความรักครั้งนี้มันไม่ดีนะ แต่ก็ยังดึงดูดและผูกพันกันอยู่นะคะ ตัดไม่ได้เลย ก็ยังมีความคิดถึงมีมีเหตุให้ต้องดึงกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะ มีความกลัวการสูญเสียนะคะ แล้วก็มีต่อด้วยสองดาบนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะอยู่ในจุดที่ต้องเลือกแล้วก็ต้องตัดสินใจนะคะ ระหว่างยอมรับความจริงแล้วก็เลือกเส้นทางใหม่ไปเลยนะคะ หรือหรือจะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ เดินหน้าความสัมพันธ์ต่อแบบคาราคาซังแบบนี้ต่อไปนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ สื่อชัดเจนออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าความรักที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะ จะเป็น เป็นรักเก่าๆ รูปแบบเก่าๆ คนรักหรือว่าคนที่ คุ้นเคยนะคะ เคยรู้จักกันแล้วนะคะ จะมาในรูปแบบที่เสน่หา มีแรงดึงดูด มี passion ต่อกันนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าผ่านอุปสรรคได้ทั้งหมด คุณสองคนก็มีโอกาสที่จะมีความสุขนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้จะแฝงไปด้วยความขัดแย้ง แล้วก็ความ ตัดกันยากนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้ว แล้วมันจะจบยังไง คือไพ่ตอนแรกน่ะห้าใบแรกก็ดีอยู่นะคะ พอเป็นห้าใบหลังเนี่ยก็คือมันมันมีความขัดแย้งกันในความสัมพันธ์นะคะ แต่มันเป็นแค่พลังงานที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามานะคะ แต่ก็อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะกลับไปไหม หรือว่าคุณจะเลือกเส้นทางใหม่นะคะ เพราะว่า Two of Swords เนี่ยได้สื่อชัดเจนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูใต้สำรับ ใต้สำรับ เก้าเหรียญคำตอบชัดชัดในใบเดียวเลยค่ะ คำตอบที่ชัดเจนคือคุณจะเลือกตัวเองค่ะ นะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ตามหน้าไพ่คุณจะเลือกตัวเองนะคะ คุณจะไม่ไปแย่งกับใครนะคะ แล้วก็คุณจะครองโสดหรือว่าเป็นแม่ม่ายที่มีความสุขแล้วก็ความสบายใจ คุณจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณจะมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกด้วย จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะคุณรู้คำตอบอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้ซะอีกนะคะ จริงๆแล้วคุณรู้ว่าคุณจะเลือกใครเลือกอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่สื่อมาว่า คุณไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าตัวคุณเพื่อที่จะไปรอใครเลยนะคะ อืม รอใครคนนั้นที่ยังไม่พร้อมที่ยังไม่เคลียร์ใจตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ที่ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครด้วยซ้ำนะคะ ที่ยังไม่จบอดีตด้วยซ้ำนะคะ ไพ่สื่อชัดเจนคำตอบเดียวก็คือคุณจะเลือกตัวเองนะคะ คุณจะอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเอง โฟกัสงานโฟกัสเงิน แล้วที่สำคัญนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณครองโสด ถ้าคุณอยู่คนเดียวนะคะ อืม คือเหมือนคุณจะตื่นรู้ในใจว่าถ้ามีความรักแล้วมันพังคุณจะไม่มีนะคะ ถ้ามีก็คือคนนั้นต้องเข้ามาเติมเต็ม แล้วก็มีความสุขให้มากที่สุด แต่ความรักความรู้สึกที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะ มันเป็นเหมือนคู่กรรมนะคะ อืม มันเป็นเหมือนคู่กรรมที่จำเป็นต้อง กลับมาเจอกัน อาจจะเป็นเพราะเสน่หาราคะก็ได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะเลือกได้นะคะ คุณจะเลือกตัวเองนั่นเองนะคะ ก็เป็น energy ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ความรักแบบไหนที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วค่ะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ